โอเคครับ นี่ถังเบียร์นะธรรมดาแช่เบียร์แต่วันนี้มีแต่น้ำแข็งนะครับ ก็วันนี้ผมจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีนะครับ มารับคำท้าของคุณสุภชัยเจรวนนท์จากทรูนะครับเมื่อคืนนี้ Ice Bucket Challenge นะครับ ที่มาที่ไปของ Ice Bucket Challenge เนี่ยคือกำลังจะให้ความสนใจกับ Lou Gehrig Disease ซึ่งมันทำร้ายกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อโดนทำร้ายจนกระทั่งไม่สามารถจะหายใจหรือว่าทานได้นะครับ แล้วก็มีหลายหลายคนที่สูญเสียชีวิตไปกับโรคนี้นะครับ วันนี้ก็ ผมรับคำท้านะครับ โดยที่เงินนะครับให้กับ มูลนิธิคนพิการ ในราชชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ เดี๋ยวผม ผมเปียกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะท้าใครต่อ ครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ผมจะขอผ่านสื่อนะครับ ท้าให้ ให้ท่านอื่นๆในต่อไปนี้นะครับ รับคำท้า Ice Bucket Challenge นะครับ คนแรกเลยนะครับ ผมขอท้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ คนที่สองนะครับ คุณถาปนะสิริวัฒนภักดี คนที่สามนะครับ นอกจากจะเป็นดาราและเป็นอาจารย์สอนนะครับ ก็ยังเป็นนักกีฬาไตรกีฬานะครับ คุณดรนาวินต้า ครับแล้วคนที่สี่นะครับ เด็กกีฬาของเรานะครับ นายรุ่งโรจน์ไทยนิยม เด็กนักกีฬาคนพิการพาราลิมปิกนะครับ เหรียญทองที่อังกฤษ แล้วสุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายผมขอท้านะครับ คนที่เล่นเป็นลูกสาวผมในละครคู่กรรมนะครับ น้องหนูนาหนึ่งธิดา โสพลนะครับ ในกรณีของน้องหนูนานี่ถ้ารับคำท้าของผมนะครับ ผมจะบริจาคอีก ห้าหมื่น บาทในนามของน้องหนูนาในมูลที่อะไรที่แกต้องการนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
หนูนารับคำท้าจากคุณนิดหน่อยชุตินันท์ค่ะ หนึ่งสองสาม